ทุกคนคะวันนี้นะแอดก็มีคลิปความน่ารักของพี่ตงตงมาฝากด้วยนะนั่นก็คือพี่ตงตงเขาซื้อของฝากไปฝากว่าที่พ่อตาค่ะเอาใจเก่งขนาดนี้จะไม่ให้พ่อตาสมรักหลงรักได้ไงเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหเนี่ย เอาไว้ข้างพ่อ
ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่ามันคืออะไรแอดก็สงสัยเหมือนกันนะก็ไปตามอ่านในคอมเมนต์มานะคะเขาบอกว่าเป็นที่เขี่ยบุหรี่ค่ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะหลังจากที่พี่ตงตงซื้อของฝากพ่อสมรักแล้วนะส่วนตัวพ่อสมรักเองก็น่ารักกลับไปไม่เบาค่ะโดยการออกมาทำคลิปค่ะช่วยพี่ตงตงนะชวน FC ทุกคนมาดูสดเรื่องนางวันทองตอนจบกันในคืนนี้นะคะจะออนในช่วงเวลา 20 นาฬิกานะคะในช่องวัน 31 นั่นเองนะทุกคนก็อย่าลืมไปดูสดพร้อมกันนะคะนางวันทองตอนจบค่ะ
เป็นเรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายที่ปู่ย่าตายายเล่าขานนานมา มีหลักฐานบันทึกเป็นตำราให้ลูกให้หลานได้ศึกษาเราเรียน หนึ่งหญิงสองชายพันเหตุเกิดที่สุพรรณกาญจนบุรี เรื่องขุนช้างขุนแผนและเศรษฐีที่ชื่อวันทองหรือยิงสองใจเฮ้ย ไอ้พายงาม
งามพายครับพ่อ
ตกลงมัน
พายงามถูกแล้ว
ตกลงมันจบยังไงวะ
โอ้พ่อก็ไปเรียนสิครับ
กล้าก็บอกดิ
โอ้ให้บอกตอนนี้เหรอครับ
รู้จักนางขนมต้มหรือเปล่า
ทำไมครับพ่อ
โอ้เดี๋ยวก็ปากแตกหรอกถามที่ไม่บอก
โอ้
<laughs> มันจบแบบไหน
โอ้เดี๋ยวรอดูครับคืนนี้ครับดูไปด้วยกันครับ
เบิ้ง
แหมว่าที่พ่อตากับว่าที่ลูกเขยนะเข้ากันเป็นปีเป็นขุยเลยค่ะคืนนี้ก็อย่าลืมไปชมนางวันทองตอนจบอย่าลืมดูสดกันด้วยนะคะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง GossipNoisy ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ